สวัสดีครับโจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสมุนไพรและก็เรียนรู้สมุนไพรทางเลือกอีกชนิดหนึ่งท่านผู้ชมในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง เราก็ทราบกันแล้วนะท่านผู้ชมว่าวันนี้ก็จะอาจจะมีตัวอย่างนิดๆหน่อยๆนะครับในการเสพโซเชียลท่านผู้ชมเพราะว่าการดูสมาร์ทโฟนหรือแม้แต่ข่าวมากมายไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมือง ข่าวทั่วไปท่านผู้ชมก็ทำให้เราเป็นโรคความดันโลหิตสูงได้แต่ทางนี้ทางนั้นเขาเรียกว่าพฤติกรรมไงครับ พฤติกรรมในการเสพข่าวแล้วก็พฤติกรรมในการกิน แต่ว่าเราจะพูดถึงนะครับว่า ทุกๆอย่างนะครับก็จะมาจากพันธุกรรมด้วยสมุนไพรที่ผมจะต้องพูดถึงและก็โรคภัยที่ว่านี้ก็คือโรคความดันโลหิตสูงนะครับวันนี้เราจะใช้สมุนไพรขลู่ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงโรคความดันโลหิตสูงเกิดจาก พันธุกรรม ถ้ามีพ่อแม่เป็นนะครับเราก็อาจจะเป็นอยู่ด้วยท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ พฤติกรรมเขาเรียกพฤติกรรมในการกินและพฤติกรรมในการเสพข่าวท่านผู้ชมอันนี้ก็คือทางด้านจิตใจแต่พฤติกรรมในการกินก็คือท่านผู้ชมทราบไหม เหล้าบุหรี่นะครับเขาเรียกว่าแอลกอฮอล์ท่านผู้ชม เหล้าบุหรี่นี่ก็คือทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงอาหารที่เค็มจัด เนื้อสัตว์ทอดส่วนปัจจัยเสี่ยงท่านผู้ชมทราบไหมว่าไส้กรอกเบคอนนะครับแล้วก็จะมีอาหารต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นหวานจัดนะครับน้ำชากาแฟนะครับคอฟฟี่เมท เครื่องดื่มน้ำอัดลมทุกประเภทเครื่องดื่มชูกำลังอันนี้ก็คือทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงสมุนไพรที่ว่านี้นะครับจะมาช่วยมาบำบัดเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเราไม่ต้องเป็นโรควูบ หรือนะครับเขาเรียกว่าสโตรกท่านผู้ชมโรคเส้นเลือดในสมองตีบแตกตีบตันนะครับสมุนไพรทางเลือกคือสมุนไพรขลู่ชะงัดนักแลเลยครับ วิธีการกินการใช้นะท่านผู้ชมวันนี้โจก็จะมีนะครับอยู่บนมอนิเตอร์หรือว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับก็คือสมุนไพรขู่เนี่ยอยู่ด้านหลังผมที่เป็น background นะครับ สมุนไพรขู่เนี่ย นะครับ เราจะเอาส่วนไหนท่านผู้ชมจริงๆแล้วเราจะเอาส่วนที่เป็นใบนะครับแล้วก็เป็นกิ่งก้านสาขานะครับส่วนรากเราก็ไม่เอานำมาใช้ก็ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าเราคงไม่ถอนรากถอนโคนนะ เราก็จะเอาใบมาทำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชมวันนี้ โจก็จะมีแบบชาชงดื่มให้ท่านผู้ชมดูตามมอนิเตอร์เลยนะครับว่าสมุนไพรขลู่หลังจากที่เราเก็บใบสดๆอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะเอามาต้มนะท่านผู้ชมเราก็จะเอามาต้ม ทำเป็นชาไอแล้วนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการกินการใช้นะครับ หลังจากที่เราเอาใบนะครับ ไปทำการตากแดดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำเป็นชาชงดื่มนะครับ เอาไปต้มใส่น้ำร้อนก็ได้ท่านผู้ชม เราจะเอาขนาดที่แห้งแล้วประมาณสัก 15 นะครับ ถึงประมาณ 20 กรัมนะครับ วันนี้นะครับ แต่ถ้าสดนะท่านผู้ชมเราก็จะเอาประมาณ 30-40 กรัม ในการต้มนะครับ น้ำเราก็จะใช้ประมาณ 1 ลิตรนะครับ ถึง 1 ลิตรครึ่ง เวลาในการต้มน้ำเดือดจริง ๆ แล้วเราจะใช้เวลา 10-15 นาทีน้ำเดือด เราจะกินขณะอุ่นๆ ครั้งละประมาณ 1 ถ้วยกาแฟนะครับ 1 แก้วกาแฟนี่แหละ หรือประมาณ 1 แก้วก็ได้ท่านผู้ชมละหลังอาหารนะครับ เช้ากลางวันเย็น ได้อย่างชะงัดนักแล เราไม่ต้องเป็นโรคความดันโลหิตสูง สโตรกนะครับ เส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็แตกสมุนไพรชนิดที่ชื่อว่าขลู่ชะงัดนักแลสิบอกให้สามารถเปลี่ยนสมุนไพรได้ทุกวัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม ในการใช้สมุนไพรขู่นะครับ ในการใช้สมุนไพรขู่ในการที่จะมาต้มแบบชาชงดื่ม หรือแบบต้มกินน้ำนะครับ วันต่อวันเลยท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนสมุนไพรได้ทุกๆวัน เส้นเลือดในสมองตีบและก็แตกแล้วก็ตันนะครับ สโตรก โลหิตสูงเราไม่ต้องเป็นอีกต่อไปชะงัดนักแลสิบอกให้